นะครับ
เนื้อโหดครับจัดจ้านตามตำรา
หยิบขึ้นมาเราก็รู้แล้วว่าเก่าจริง เห็นไหมครับนี่95นะครับอันนี้ถึงยุคพี่ดูเนื้อ ออกชมพูใสนะครับสวยมากนะองค์นี้
ถ้าไม่หักก็บันเทิงสิคะคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
ต้องถามพี่ตีวัดเกตแท้ไหมครับพี่ตีแบบนี้
โอ้โห
โอ้โห
เห็นเนื้อแล้วเป็นไงพี่
เนี่ยตอนออกจากกรุเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้หมดแล้วครับพี่นะครับผมบอกเลยสวยจะมีน้อยนะครับ เนี่ยคาบกุตามธรรมชาติเลยนะ โอ้โห7 ชั้นอกร่องด้วย
เนื้อดีสุดๆเลยครับพุทธคุณไม่ได้ยิ่งย่อนเลย
นี่แขนติ่งนักเลงโตด้วยนะพิมพ์นี้นะ จะเล่นดีไหมเนี่ยวันเนี้ย
2 นาทีสิ
พี่โอ๊ตให้เอามาประมูลนะครับองค์นี้ผมบอกเลยนะสวยๆเป็นแสนนะครับแล้วเนื้อนี่พี่ดูดิ ความเก่า นะครับความเก่านี่ต้องบอกว่า กินขาดเลยนะครับ
แท้1,000,000%พี่ตรีวัดเก
ขอบคุณครับ
ต
พี่ตีวัดเกตเนี่ยเป็นพี่เป็นตำรวจใช่ไหมครับ ผมเห็นดูโปรไฟล์พี่วันนั้นเป็นตำรวจนะครับขอบคุณมากที่มาให้ข้อมูลนะครับให้เกียรติกับน้องแบงค์เมืองกาญมากๆนะครับเรามาช่วยกันตีแผ่นะครับเรื่องความจริงเกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับโดยนะครับองค์ประกอบง่ายๆนะครับใช้ความเก่าในการดูจบ นะครับผมเชื่อนะครับพี่ๆทุกคนได้พุทธคุณจากพระเครื่องที่น้องแบ่งไปแน่นอนนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงิน พระสังกระจายเนื้อเงิน สวย
พี่ตีมาให้ความรู้ตลอดผมก็พลอยได้ความรู้ไปด้วย ขอบคุณค่ะ
องค์นี้ ใครจำได้มั่งหลวงพ่ออะไร พี่โอ๊ตพูดไปเมื่อวานซืน หลวงพ่ออะไรครับพี่
องค์นี้ หลวงพ่อ อะไรอะพี่จ๋า ปู่เทียน
หลวงพ่ออะไรครับพี่
พี่อภิรัตน์บอกว่าปู่เทียน พี่สวัสดิ์บอกปู่เทียนครับ ตอบได้เลยนะพี่ อาจารย์แบงค์มีทั้งข้อมูลและหลักฐานชัดเจน ปู่เทียนครับหลวงปู่เทียนพี่อุทัยหลวงปู่เทียนพี่สวัสดิ์หลวงปู่เทียนพี่อภิรัตน์หลวงปู่เทียน
เห็นไหม พี่ๆจำได้หมดเลย เพราะพี่โอ๊ตเอามาพูดเมื่อวานซืนมั้ง
พี่ รัตพล ริ้วสกุลก็บอกว่าหลวงปู่เทียนจ้า
โอ้โห รัวอะไรขนาดนั้น
พี่รัตพลบอกหลวงปู่เทียนเลยคร
สวัสัดีครับพี่รัตพลเลี้ยวสกุลครับสวัสดีครับพี่ชาย
บ สวัสดีนะคะ
พี่รัตพลบอกคุณรัวอะไรขนาดนั้น อ่ะ
ชอบยอกพี่เขาน่ารักพี่ชายใจดีอีกหนึ่งท่าน
ปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นยุคแรกนะครับเนื้อจะเหมือนปูนาควัดระฆังอะ เห็นภาพไหมเนี่ย ปูนาคนะ แบบนะ เอาเมื่อกี้วางไว้ไหนหรอปูนาค ต้องให้เห็นภาพกันนะครับ นาคเนี่ยเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันอยู่
เนื้อเดียวกันเลยอาจารย์
นี่ให้เห็นภาพก่อนนะครับ เธอคือภาพฝัน
ต้องใช้เวลาถึง12
ในจักรวาล
ปีเลยครับกว่าจะทำได้
เนี่ยกันนะครับคูณใส่กันนะครับสิ่งชั่วร้าย นะครับได้อย่างดี
เนื้อเดียวกันเลยครับ
เห็นไหม อ่ะไปอุดังกรับเลย เนื้อแกร่งมากนะ
แค่ปูเทียนก็เป็นหมื่นแล้ว
หนูประมูลพร้อมล็อกเก็ตของหลวงปู่ไว้ด้วยนะ หลวงปู่เนี่ยแม้แต่ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยยังเสด็จนะครับไปดูวิธีการสร้างพระของหลวงปู่เทียนเลย
ค่ะ
โด่งดังมากๆในยุคนั้น นะครับหลวงปู่เทียนท่านเสกพระกลางแจ้งนะครับแล้วก็นะครับชุมนุมเทวดาลูกศิษย์ติดเต็มเลยหลวงปู่นั่งเสกอธิษฐานนะครับ อธิษฐานจิตแบบเดียวๆเลยนะครับเราต้องบอกว่านะครับพระผงของท่านนะครับนิยมนะครับและเป็นนะครับพระยอดนิยมตลอดกาล นะครับนี่ พร้อมกันเลยนะ2องค์พร้อมล็อกเก็ตนะครับ
ไปดิ
ผง12นักสัตว์หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ยุคแรกยุคต้นนะครับ เปิดแรกมา เวลาเดินครับ30วินาทีพี่ พิมพ์เริ่มไปแล้วเอาไป
เปิด แรกมา เวลาเดินใช่พี่ต้องใช้เวลาถึง12 ปีเพื่อทำมาที่ 8,000 บาทราคาสุดท้ายของพี่ตอบมาที่ 9,000 บาทพี่ อยู่ที่ 9,000 บาทมาที่ 9,300 บาทจ้า
ฮะ
9,300 พี่เกิดอะไรขึ้น อยู่ที่ 9,000 จ้าพี่อภิรัตน์15,000ไม่ทันแล้วอยู่ที่ 10,600 ที่พี่มาได้เลยราคาสุดท้ายเรียบอาวุธกับพี่ยาวว่า 11,000
ปิด ไป ที่
11,300ไม่ทันแล้ว
พี่อะไรได้ไปครับรายการนี้
ปิดไปใน ราคา
เท่าไรจ๊ะ
10,600 บาททวนนะคะ ที่พี่มานะใช่โอ้เสียงหายก่อนทุกทีเลย
นี่นะครับ
อะไรสั้นๆนะครับอาจารย์
อะไรนะพี่จำไม่ได้นะครับนี่โอ้โหผมทำอะไรลงไปนี่เมื่อกี้โอ้โหตายละ น้องทำอะไรลงไปนี่ องค์นี้เนื้อดีมากเนี่ยน้องได้มาบ้านๆนะครับ เรา องค์นี้จะเป็นพระที่แช่น้ำมนต์มาทั้งนั้น
ป๊อปจริงๆด้วยพี่ป๊อป
อ่า โอ้โหดูเนื้อ อันนี้เป็นแช่น้ำมนต์มานะครับ
ตอนนี้ผมมีพี่มานะชัยเป็นไอดอลนักสะสมเลยครับนักอนุรักษ์ตัวจริง
เนื้อแบบนี้จะเป็นก้อน 2,500 รายการต่อไป
ขอบคุณแทนพี่มานะชัยนะคะ
พิมพ์เนี้ยนะครับเป็นพิมพ์ในบาทวัดอินแบบชัดเจนเป๊ะๆเลยนะ เนื้อจะค่อนข้างหนึบนุ่มนะครับเข้าใจง่าย นะครับนี่ โอ้โห วัดอินเนี่ยนะครับเนื้อเขาจะออกคราบดำๆนะครับเป็นนะครับธรรมชาติเลย นะครับ โอ้โหลักษณะเนื้อนี่เอาไป นะครับ เฮ้ย30 วิไม่ได้รายการนี้ต้อง2 นาที
ดี
สมเด็จในบาทวัดอินครับองค์นี้เป็น9ชั้นแขนกลม
ในบ้านวัดอินไม่พอ 9 ชั้นด้วย
เปิด แรกมาเวลาเดินครับพิมพ์เริ่มไปแล้ว
อะไรนะ ขออีกทีสิ เปิดแรกไง
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ นี่ไมค์ครับเปิดแรก
ไปค่ะพี่จ๋า
โอ้เนื้อ
5,000 บาทมาแล้วค่ะที่พี่จ๋าสวัสดีพี่นาราเทพด้วยค่ะพี่ชาย
เท่าไรนะแอด
มาที่ 5,000 บาทนะคะพี่จ๋าตอนนี้แล้วก็มาที่ 8,000 บาทพี่จ๋าในบ้านวัดอินแล้วเป็น9ชั้นนิยมพี่จ๋า อยู่ที่ 10,000 บาทที่พี่สวัสดิ์ราคาสุดท้าย9ชั้นนิยมตามตำราครับอาจารย์
โอ้ย ก็ลืมกดเวลาเท่าไรนะแอด
อยู่ที่ 10,000 บาท ราคาสุดท้าย เอาล่ะพี่จ๋าชักช้าไม่ได้การรอนานบ่ได้พระเด้อ มาที่ 10,000 บาทมาที่ 11,200 บาทมาที่ 13,000 บาทตอนนี้ ราคาสุดท้ายจ้า อยู่ที่ 1,300 บาทตอนนี้พี่จ๋าพี่จุลศักดิ์มาทันแล้วมาที่พี่ชลการนะคะพี่จ๋ามาที่ 13,900 บาทค่ะ
13,900ครับราคาสุดท้าย
อยู่ที่พี่นาราเทพ 13,900 ราคา 4,000 บาทมาที่ 14,100 บาท 14,100 14,300 ตอนนี้ ราคาสุดท้ายค่ะมาที่ 14,300 ตอนนี้ราคาสุดท้าย141 ไม่ทันแล้ว
งานเข้าแล้ว9 ชั้น
มาที่ 14,400 แล้วเป็น9ชั้นในบ้านวัดอินพี่จ๋าต้องมี 30,000 โอ้ย
อุ้ยเท่าไหร่นะ
แล้วเสียงไม่มีนี่โคตรเหนื่อยเลย 14,400พี่ราคาสุดท้ายพี่วรชนไปไหนพี่วรชัยหนูไปไหนเนี่ยโอ้ราคา
โอ้โหพี่ เท่าไหร่นะแอดราคาสุดท้ายโอ้โหพี่ดูเนื้อดูเนื้อ
14,400 ราคาสุดท้ายมาที่ 14,500
โอ้โห9 ชั้น พิมพ์ปิดไปแล้วนะครับพี่
ใครจะได้ไปนะพี่จ๋า
ดีเลนานมาก
มาชมกันครับผมพิมพ์ปิดไป
องค์นี้ดีเลนานมากนะครับดีเล้นานมากครับ
โอ ย
มีคนปิดไปยังครับขึ้นไปยังครับ
มีคนปิดไปยังอะไรเขาว่าปิดยังไม่ขึ้นเลย
ว่าคำว่าปิดขึ้นไปยังครับพี่
อุ้ย
อุ้ย ใคร
อุ้ย
ปิดไปที่
<laughs> ปิด ไปเรียบร้อยแล้วค่ะเขาว่าปิดขึ้นแล้ว
ปิดไปที่ใครครับ
ปิดไปใน ราคา 16,500 บาททวนนะคะพี่จ๋า พี่นาราเทพจ๋า
พ่อพระคุณมากครับพี่ชายเฮงเฮงรวยๆครับเนื้อปึกปักนะครับเนื้อปึกปักมาก
เสียงไม่มีแล้วหายใจไม่ทัน ขอบพระคุณค่ะพี่เลยนะ
เดือย
เก้าชั้นสวยๆยินดีด้วยครับพี่ตีแบ็คโฮ เนื้อสุดจริงครับเนื้ออร่อยเลยยินดีกับพี่ที่ได
อยาก้จะเล่นวัดเกตวันนี้จะรอดไหมเนี่ยพี่ๆลองให้พี่ๆเดาดู
โอ้โห
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า พระที่ออกจากกรุจริงๆฮะ
ให้พี่โอให้ไอ้นี่ไปบอกว่าโอ้โห เนื้อถ้าเนื้อจัดก็ต้องมีองค์นี้แล้วแหละโหหายากเหลือเกิน น่าเสียดายว่าเจ็ดไม่น่าหักพี่ตี
ซ่อมได้พี่นะครับแต่จริงๆนะผมบอกเลยนะอันเนี้ยก็ครบนะครับองค์ประชุมแล้วเนื้อนี่ผมบอกเลยพี่ดูเนื้อนี่ ผมชอบเนื้อมากนะองค์เนี้ยจริงๆพี่นะครับ นี่พระพี่โอ๊ตให้มาเมื่อคืน พี่ๆท่านไหนอยากให้ประมูลรายการนี้กดหนึ่งมาครับ กดหนึ่งมาพี่เนื้อนี่ต้องบอกว่าโหพี่ ลงกล้องไปก็รู้ว่าแท้แล้วอะนะครับนี่
ถ้าไม่หักต้องมีเป็นแสนสภาพนี้ 3-4 หมื่นได้เลย
พิมพ์นักเลงโตนะใช่ไหมครับพี่ บางคนเขาเรียกนักเลงโตบางคนเขาเรียกแขนติ่ง นะครับ
แขนติ้งพี่
แขนจะ ออกนะครับ สุดยอดครับพี่ชาย
ต้องลองลงสนามครับอาจารย์แบงค์
เจมจนมากนะครับเจมจนมาก
ถ้าไม่เขียนราคาก็จัดไป
พี่ๆท่านใดอยากให้ประมูลกดหนึ่งมาครับนี่รายการนี้
ขอหนึ่งคนละหนึ่งตัวค่ะพี่จ๋า ใครอยากชมการประมูลวัดเกตเนื้อหัวโทษองค์นี้พี่ เออพี่สมศักดิ์หนึ่งเชียร์ครับจัดไปจ้า
เนื้อต้องบอกว่าสุดจริงพี่องค์นี้ เนื้อเจ้มจนมากนะครับ
วันนี้เสียงไม่ค่อยมีพี่ๆช่วยๆกันใส่นะพี่นะ เสียงไม่มีนะพี่นะ
ไม่ครับเปิดแรกพิมพ์เริ่มไปแล้ว
เปิด แรกมาเวลาเดิมค่ะพี่จ๋าวัดเกตชัยโยแขนติ่งโยมองค์นี้พี่จ๋า พิมพ์เริ่มไปแล้วเห็นคำว่าเริ่มแล้วลุย 5,000 บาทเอาขอบพระคุณค่ะพี่ มาที่ 5,000 บาทแล้วจ้ะพี่จ๋ามาที่ 7,000 บาทตอนนี้ อยู่ที่ 7,000 บาทราคาสุดท้ายมาที่ 9,000 บาทค่ะอยู่ที่ 9,000 บาทพี่นะมาที่ 9,900 บาทพี่จ๋ามาที่ 9,900 บาทพี่ตอนนี้สวัสดีพี่ของศักดิ์ด้วยนะคะพี่มาที่ 15,000 บาทแล้ว อยู่ที่ 15,000 บาทพี่ ราคาสุดท้ายพี่จ๋ามาที่ 15,700 บาทมาที่ 17,000 บาทตอนนี้
มาที่ 17,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับสมเด็จวัดเกตชัยโยพี่นะครับ
17,000 บาทราคาสุดท้ายมาที่ 18,000 บาท
7 ชั้น แขนติ่ง นะครับนี่ขู่พี่ต้องบอกว่าเนื้อแบบนี้นะหลักแสนเท่านั้นนะครับเท่าไหร่นะแอดราคาสุดท้าย
มาที่ 18,000 บาทตอนนี้ 18,000 บาท 18,900 บาทที่พี่คงศักดิ์ราคาไทยมาที่
เสียดาย
18,900 บาทพี่จ๋ามาที่ 19,000 บาทตอนนี้ 19,000 บาทมาที่ 19,500 โอ้ย พี่ 30,000 ก็ต้องใส่กันแล้วมาที่
เนื้อสวยมาก
19,500 บาทมาที่ 20,000 บาทราคาสุดท้ายจ้าพี่พี่ดู 19,000 ไม่ทันแล้วนะตอนนี้
เนื้อสวยมากพี่จริงๆ
พี่นราเทพก็ไม่ทันแล้วค่ะมาที่ 20,000 บาทตอนนี้พี่สุรศักดิ์ราคาสุดท้ายจ้า
พี่ดูความเก่านะนี่ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับชัดเลยอะนะครับนี่ไม่ออกพี่ดูเนื้อข้างในครับเป็นเนื้อเดียวเห็นไหมครับแล้วก็นะครับการคายการเซตตัวของน้ำมันนี่มีความเข้ม นะครับนี่เข้าใจง่ายเท่าไหร่นะแอด
ราคายังเบาอยู่เลยอาจารย์แบงค์
งานเข้าแล้ว15
โอ้
วินาทีสุดท้ายครับ
20,000 บาทมาที่ 21,000 บาทตอนนี้ราคาสุดท้าย
21,000 บาทราคาสุดท้าย
21,000 บาทตอนนี้ราคาสุดท้ายสวัสดีพี่เจ้ากาวุฒิจ้า พี่บาราชัยพี่ทวียิงแน่ มาที่ 21,000 บาทตอนนี้มาที่ 21,200 บาทพี่จ๋า 21,000 พี่ธนาคารไม่ทันแล้วมาที่ 21,200 ราคาสุดท้ายตอนนี้มาที่ 21,500 บาทค่ะ 21,500 พี่จ๋า213ไม่ทันแล้วจ้ะพี่จ๋ามาที่
โหพี่ เสียดาย
21,500 ราคาท้ายตอนนี้ 21,600 บาทพี่มาที่ 21,600 พี่จ๋าตอนนี้ราคาสุดท้าย มาที่ 21,600 บาทนะคะพี่จ๋าตอนนี้ราคาสุดท้า
สวยมาก เนื้อแบบเนื้อนี่แบบว่าเท่าไหร่นะ
ย 21,600 21,800 บาทพี่จ๋า
โอ้พี่ นะครับผมบอกเลยนะ แบบเนี้ยนะครับ ยุคแรกยุคต้นแล้วดูง่ายจริงนะครับ เนี่ยองค์เนี้ยชัดเจนสุดๆแล้ว เท่าไหร่นะแอด
22,000 บาทพี่ราคาสุดท้ายใครจะได้ไปนะคะพี่จ๋าพี่ของทัก218ไม่ทันแล้
พระบางองค์นะเหลือแค่เสี้ยวเดียวเขายังขายกันเป็นแสนเลยพี่นะครับ
ว
ดูเนื้อดิ โอ้โห พิมพ์ปิดไปแล้วนะครับ ใครจะได้ไปมาดูกันจ้ารายการนี้ อร่อยจริงนะครับ
เรียบร้อยค่ะคำว่าปิดขึ้นไปแล้
ปิด
ว
ไปที่
ปิดไปในราคา
เท่าไหร่ครับ
22,200 บาทถ้วนนะคะพี่จ๋าที่พี่มานะชัยค่ะ200เพจสังเกตได้พี่ชาบอกเนื้อสุดๆเลย
อะลูก ขอบคุณมากครับพี่ชา
ขอบพระคุณค่ะเนื้อโหดสมศักดิ์ศรีจริงๆครับโอ้โหพี่สุดจริงพี่จ๋า
เดี๋ยวผมเช็คองค์นี้ก่อนเพิ่งได้มา
ยินดีกับพี่มานะชัยด้วยครับขอบพระคุณพี่พี่จ๋ายิ่งส่องก็ยิ่งหลงไหลครับมนต์เสน่ห์ของสมเด็จ
กรอบนี้โบราณมากนะครับโบราณจริงนะเนี่ยเป็นตังสมัยก่อนจะเช็คก่อนว่าปีไหนเช็คไปพร้อมกันพี่
แม่นมากครับพี่มานะชัย <laughs> ขอบคุณขอบคุณพี่พงศักดิ์จ้า
เห็นไหมครับอันนี้จะมีเม็ดมวลสาร จะมีเม็ดมวลสารเนื้อนี่ต้องบอกว่าโอ้โหพิมพ์นี้ที่ไหนครับพี่ๆนี่จะมีเม็ดมวลสารนะนี่อันดับแรกเราดูเฮ้ยแบบนี้มีเม็ดมวลสารเนื้อแบบนี้ไม่ถึงสมเด็จโตละนะครับเพราะความเก่ายังไม่ถึงนะครับแต่มีเม็ดมวลสารถ้าคนแม่นๆเนี่ยจะรู้เลยปั้งเลยเนี่ยนะครับนี่
เก่าไม่ถึงยุคต้นพี่เพชรบอกว่าพี่มนัสชัยแฟนพันธุ์แท้เลยครับ
ครับนี่
<laughs> ขอบคุณพี่เพชรจ้า
องค์นี้นะครับ
บางคุณพรหมพี่รัตพลริบสกุล
บางขุนพรหมนะครับปี2502กุนะครับนี่ใต้ต้นโพ
พี่เกียรติศักดิ์บอกสวัสดีครับบอสแบงค์
สวัสดีครับพี่ชายเรียกซะผมขนลุกเลยพี่
<laughs>
นี่จะใช้มวลสารนะครับบางขุนพรหมในการสร้างนะครับมวลสารบางขุนพรหมเนี่ยแตกกุในปี 2500 นะครับ แล้วรุ่นเนี้ยจะสร้างในปี02นะครับแล้วฝากกุไว้ใต้ต้นโพ นะครับนี่เนื้อก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
พี่มงคลบอกว่า
คือ
ตามพี่ณัฐพลครับบางขุนพรหม
ใช่ใช่ใช่คือพี่รู้ไหมครับว่านะครับบางขุนพรหมพิมพ์เนี้ย ใต้ต้นโพเนี่ยไม่ใช่เอาไว้ใต้ต้นโพนะคือนะครับเขาเอากล้อง นะครับใส่ไว้นะครับแล้วปลูกต้นโพเนี่ยทับลงไป
พี่มานะชัยบอกว่าบางขุนพรหมหรือเปล่า
นะครับเป็นแบบนั้น ใช่ครับเนื้อสูตรนี้เป็นบางขุนพรหมเลยพี่
ใช่เลยพี่
เห็นไหมครับ
สวยสุดๆพี่จรัญ
สวยสวยตรงนี้สวยจริง
บางขุนพรหมชัดเลยครับแบบนี้
เล่นเป็นหมื่นนะพี่นะเป็นหมื่นนะ โอ้โห
อายุต้นสบายเลย
อันนี้ยุค ลูกศิษย์นะครับ
เป็นยุคลูกศิษย์สร้าง
จะมีพระครูละมูลก็หลวงตาพันธ์สร้างนะครับ อันเนี้ย พี่ๆท่านใดอยากได้แบบมวลสาร สมเด็จโตแบบเน้นๆนะ องค์เนี้ยแขวนได้เลย
นั่นแน่พี่เกียรติศักดิ์เดี๋ยวพระแพงนะพี่นะ <laughs> หยอกหยอกพี่หนูหยอกหยอก
องค์นี้เอาไป 5,000 แล้วกันพี่เอาไป 5,000
ครับพี่ป๊อป
มวลสารบางขุนพรหมแบบเน้นๆเอาไป 5,000 แล้วกันพี่
เอา 5,000 บาทมวลสารบางขุนพรหมเน้นๆพี่จ๋า
โอ้พี่แบบว่าเต็มองค์เลยนะผมจะบอกให้เยอะจริงไอ้รอยยับรอยย่นเนี่ยเกิดจากมวลสารทั้งนั้นอะ เนี่ย เดิมๆเลยพี่
ปิด 5,000 ปิด
สวย
5,000 ค่ะพี่มานะชัย
ต้องใส่กรอบไปฮะ แข็งหมดแล้วเนี่ย ไอเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ อ้าวใส่ไม่ได้เฉยเลยเฮ้ยเมื่อกี้ยังใส่ได้อยู่เลย
ยอมรับเลยครับพี่มานะชัยแฟนพันธุ์แท้ของจริงขอบคุณครับ
ยอมรับโดยดีว่ามีแฟนแล้วโหใส่ยากเลยทีนี้ แข็ง นี่ผมถอดออกได้นะแต่ผมใส่ไม่ได้แข็ง
เนื้อสวยเลยนะบางขุนพรหมดูง่ายเลยครับ
ดูง่ายครับ02ครับพี่เขาเรียกว่า02บางขุนพรหม พี่มานะชัย
เอาจริงๆ02ก็ต้องเป็นหมื่นนะเนื้อขนาดนี้
ไม่ครับผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคาผมได้มาไม่แพงผมก็แบ่งไม่แพง
ใช่
จะรวยไปไหนล่ะพี่
มีความสุขกันทั่วหน้าครับวันนี้น้องแบงค์แบ่งปันเบามากๆขอบคุณครับ
ความคมในเหรียญพอพี่เป็นใช้ได้ที่เหลือไม่ต้องไปสนใจ
เป็นเหรียญครับ
ไม่ต้องไปสนใจพี่ไม่ต้องไปสนใจคอสั้นคอยาวเอาเหรียญให้แท้แท้แท้พอจบนะครับไม่มีคอสั้นคอยาวพี่มีสาม
มากๆประทับใจสาธุพี่โอคุณ
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
ไปค่ะ
น้องไม่เขียนราคาใส่มือนะวันนี้นะครับมา105ท่าน
เลี่ยมทองหนาขนาดนี้
นี่แหละครับเจ้าพิธีนะครับระฆังหลังค้อนเปิดแรกมาเวลาเดินพี่
10,000 บาทมาแล้วพี่แบงค์กดเวลาค่ะ
ทองนี่ต้องบอกว่าเราสั่งตัดใหม่ทุกอันนะมาที่เท่าไหร่แล้ว
มาที่ 10,000 บาท รูปท่านหายากมากๆจริงพี่โอคุณมาที่13,000 บาทมาที่15,000 บาทตอนนี้อยู่ที่15,000 บาทพี่จ๋าราคาไทยมาที่20,000 บาทจ้าอยู่ที่พี่ดู20,000 บาทพี่จ๋าราคาสุดท้ายอยู่ที่20,000 บาทตอนนี้มาที่22,000 บาทจ้า
มาที่ 22,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
คลาสสิกสุดๆลุยลุยเสียโกมาที่22,000 บาทมาที่25,000 บาทราคาสุดท้าย
เท่าไรนะแอด
25,000 บาทพี่จ๋าราคาสุดท้ายค่ะ
25,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ค่าทองก็ต้องมี20,000 กว่าแล้วไม่ได้เขียนราคาพี่
งานแทงเทงเลยนะนี่นะครับงานดีนะครับนี่โหลายแกะนี่ลายแกะทองตลับเลยนะ
มาที่ 26,500ราคาสุดท้ายค่ะพี่ไม่ได้เขียนราคาลุยได้ลุยนะคะพี่จ๋าอยู่ที่26,500พี่จ๋ามาที่26,800 26,800ราคาสุดท้าย
26,800 บาทครับนี่ครับรูปอาจารย์ภาวัลคังกับพุทธโฆษาอาจารย์เจริญนะครับต้องบอกว่าแบบนี้ทันยุคท่านเลยไหมครับ2476นะครับนี่แล้วต้องบอกว่านะครับนี่คือผู้สร้างนะครับพระระฆังหลังค้อนพี่ผมถามว่าถ้าไม่ใช่พระในกรุงเทพเนี่ยจะมีรูปถ่ายนี่โอ้โหผมบอกเลยนะหายากมากๆครับรูปบานนี้นะครับใครได้ไปนี้ถือเป็นวาสนาเป็นบารมีนะครับเท่าไหร่นะแอด
26,800ที่พี่มงคลราคาสายพี่จ๋า
บางท่านจะบอกว่านะครับหายากกว่าระฆังหลังค้อนก็รูปบานนี้แหละครับพี่เท่าไหร่นะแอด
มาที่26,800 บาทมาที่26,900 บาทตอนนี้27,000 บาทราคาสุดท้ายพี่อยู่ที่27,000 บาทราคาสุดท้ายโอ้
27,000นาฬิกาดังแล้วพี่
อยู่ที่ 27,000 บาทราคาสุดท้ายพระแถมทอง
ตายแล้ว
ทองแถมพระ
งามไส้แล้วพี่ ยังไม่ได้ค่าทองเลยอะ เท่าไหร่นะแอด
27,000 แล้ว
โอ้ยพี่ แล้วสวยนะครับ
พี่ช่วยหน่อยค่ะ
หายากจริง หายากจริง บานนี้หายากจริงพี่
27,000
เกาหัวแล้ว
ราคาสุดท้ายพี่
พิมพ์ปิดไปแล้วนะครับ
บันเทิงเริงรมย์แล้วทีเนี้ย
ปิดไปยังครับ
โอ้ย หัวใจจะวาย ทำไมไม่เขียนราคา
ปิดไปที่ โอ้โหพี่ดูนะ ความสวยนะครับ งานแกะทองดีมาก อันนี้นะครับ อันนี้จะคนละร้าน อันนี้จะเป็นร้านแรกนะครับ ร้านนี้จะอยู่บนพันทิป ลายแกะเนี่ยมีลายเดียว นี่ลายนี้ ลายกนกนะครับนี่ ปิดไปที่ใครครับ
ปิดไปในราคา
เท่าไหร่
27,500 บาทถ้วนนะคะพี่จ๋า ที่พี่สุรศักดิ์ ขอบพระคุณครับผม 29,000 ไม่ทันแล้วพี่พี่จ๋า ขอบพระคุณจ้า โอ้ พบรูปอาจารย์พาวันละครั้งไม่บ่อยครับ หายากมากพี่โอคุณ
ใช่ รักไม่ใช่ดวงดาวที่ส่องแสง
ใช่ ขอบพระคุณค่ะ โชคดีเลย ราคานี้ทองแถมพระชัดๆ ขอบคุณค่ะ
พ่อยิว นี่ปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่ปู่เอี่ยมวัดหนัง พอยังพี่วันนี้ พอยัง พอแล้วแหละ
เสียง พอแล้ว เสียงไม่ไหวแล้ว
เสียงแอดมิน